คืออาจจะแบบว่าจากห้าวัน
ถ้าไม่สระห้าวันล่ะ
จากห้าวันดิฉันฉีดเข้าไปดิฉันอาจจะอยู่ได้สองอาทิตย์นะคะ
ดิฉันกลัวว่าแมลงวันมันจะตามนะเธอถ้าเกิดว่ามีน้ำมันมะพร้าวอยู่นานๆเนี่ย
เออ
อืมอะไรประมาณนั้นอืม
อะไรอย่างนั้นอ่ะลองดูลองดูเป็นวิธีการ
ลองดูแล้วกันค่ะพี่เจนอาจจะพูดเล่นแต่ก็จริงๆพี่บิมเขาก็ตัวจริงเขาก็สวยมากไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> นอกจากนั้นนะคะคุณพี่เรามีบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับสุขภาพนะคะจากจีจ้ายานินค่ะฟังกันค่ะ
<laughs> นะคะ ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็สำหรับตอนนี้ค่ะจะเป็นในการของการคุมอาหารคุมพวกคาร์โบไฮเดรตอะค่ะแล้วก็เป็นการออกกำลังกายมากกว่าค่ะอย่างเช่นถ้าเป็นการออกกำลังกายนะคะก็จะเป็น ช่วงนี้มีการเจ็บเข่าก็คือจะจะเป็นจากลดการวิ่งอะค่ะจะเป็นการเดินมากกว่าเดินสักครึ่งชั่วโมงค่ะที่เหลือก็จะเป็นกระโดดเชือกซิทอัพแล้วก็เล่นที่เหลือก็จะเป็นเล่นมวยกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะพวกเอ่อพวกพี่ๆน้องๆสตันด้วยกันอะไรเงี้ยเพื่อนๆสตันแล้วก็ มวย มีพวกพลองพวกแล้วแต่ค่ะแล้วกระบี่กระบองอะไรเงี้ยค่ะส่วนเรื่องอาหารอย่างเงี้ยค่ะมื้อเย็นจะเป็นมื้อเดียวที่ลดคาร์โบไฮเดรตค่ะแล้วก็ลดของหวานจะกินพวกพวกผักไม่มีค่ะ <laughs> เพราะว่าแบบแล้วแต่ว่าทานอะไรก็ทานได้ส่วนตัวจะเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวแต่ว่า ถ้าจะง่ายสุดเลยก็คือจะตัดแป้งออกตัดคาร์โบไฮเดรตออกก็จะคือเป็นการทานเกาเหลาอะค่ะเกาเหลาต้มยำเกาเหลาน้ำตกอะไรก็แล้วแต่ค่ะแต่เป็นเกาเหลาอะไรเงี้ยค่ะอาหารเสริมหลังๆก็จะมีบ้างคือแบบพวกมีทานคอลลาเจนบ้างพวกแบบว่าหลังจากที่คลอดน้องมาใช่ค่ะหลังจากคลอดน้องมาก็จะเป็นในเรื่องของผิวพรรณผมผมอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีทานคอลลาเจนช่วยบ้างเสริมบ้างอะไรอย่างงี้ค่ะก็ยังไงก็หันมาออกกำลังกายนะคะแล้วก็ทานอาหารที่ทำให้สุขภาพดีๆนะคะจะได้มีอายุที่ยืนยาวมากขึ้นและแข็งแรงมากขึ้นค่ะ
ค่ะอ่ะ
อ่าฮะ
น้องเขามีวิธีดูแลสุขภาพนะคุณพี่มีวิธีดูแลสุขภาพตัวเองไหมคะ
มีค่ะ
ยังไงคะ
ตื่นขึ้นมาฉี่ค่ะ อ้าว
อ้าวถูก เพราะว่ามีบางคนชอบอั้นนะคุณ
อ๋ออย่าอั้นฉี่ตื่นขึ้นมาฉี่เสร็จแล้วก็อื้อต่อ
เออ ใช
เออห่น้าที่สำคัญที่สุด
แต่แต่แต่จริงๆเราตื่นขึ้นมาเรามีวิธีไงรู้ปะ
ทำไง
ตื่นขึ้นมาปุ๊บดื่มน้ำก่อน กินทั้งขี้ฟงขี้ฟันนั่นแหละค่ะ
กำลังจะพูดรู้ได้ไงว่าดิฉันจะพูดว่ากินขี้ฟันไปด้วยแล้วจะอร่อยผสมกับน้ำ
จริง ไม่ใช่อร่อยคือเหมือนมีจุลินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปช่วยผลัก
แลคแลคโตบาซิลลัส
เออโอ้อันนั้นคงไม่ใช่แลคโตบาซิลัสอันนั้นวิตามินไอเขาเรียกอะไรนะอันนั้นตัวแบคทีเรียดีใช่ไหมคะอันนี้คงแบคทีเรียแบคทีเรียที่เสียค่ะช่วยช่วยในการขับถ่าย
มันลำบากไงถ้าเกิดว่า มาแปรงฟันก่อนมันใช้เวลาเพราะงั้นกินไปเลย
ไม่ได้เออกินไปเลย
ล้างน้ำลายบูด
ถูกอ่ะคุณพี่คะเรามีเบรกเบรกหน้าเรามีอะไรคะสอนทำผมรับปริญญาค่ะมีคลิปมาบอกค่ะ
ช่วงหน้า ค่ะ ค่ะ
สักครู่ค่ะ
เอนไซม์เดือด นิวเคซีไลฟ์ส่งยูฟู้ดยึดตลาดเครือข่าย
ยูฟู้ดค่ะ ยูฟู้ดค่ะ ยูฟู้ดนะคะ
ยูฟู้ดเท่านั้น
นิวเคซีไลท์ใส่ใจในตัวคุณ
นิวเคซีไลท์ใส่ใจในตัวคุณ
ค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เสียงแจ๋วเสียงอะไร
เสียงดี
กินมะนาวกินน้ำผึ้งเข้าไป
ไม่ดื่มน้ำเปล่านี่แหละค่ะ
ดื่มดื่มน้ำเปล่าตอนตื่นนอนไม่ต้องแปรงฟันแล้วเสียงจะดีอย่างพี่บีมค่ะ
ถ่ายคล่องอะไรคล่องค่ะ <laughs> อ่ะคุณพี่เบรกนี้เรามีคลิปสอนทำผม
ทำผมจริงๆคนรับปริญญาเนี่ยถ้าเกิดว่าจ้าง ช่างทุกรอบเปลือง
ก็พูดถึงเปลืองไม้ครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าคุณไม่ได้เรียนว่าเอ่อตรีโทเอกคือไม่ได้นึกออกมาก็สามารถจ้างได้
ไม่ใช่
ลงทุนนิดนึง
วันซ้อมย่อย ซ้อมใหญ่วันนัดเพื่อนวันโอ้กว่าจะจบ
ก็
วิธีรัด
ก็ถ้าไม่ใช่วันจริงก็ก็ทำเองเนาะ
นะคะไปดูวิธีกันค่ะ
ค่ะ
แรกเลยนะคะ เราก็จะแบ่งผมแสกกลาง แล้วเราก็จะถักเปียนูนหรือว่า Dutch braid ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา เราจะแบ่งผมเป็นสามส่วน นำส่วนที่ติดไรผมมาใส่ใต้ผมส่วนกลาง แล้วนำผมส่วนสุดท้ายมาใส่ใต้ผมส่วนกลางอีกครั้ง ถักต่อไปให้เพิ่มผมบริเวณที่ติดลายผมขึ้นไปด้วยทุกครั้ง พยายามเพิ่มปอยเล็กๆนะ เพื่อให้เปียเนี่ยขึ้นลายสวย คือยิ่งเราทำละเอียดเท่าไหร่เนี่ยเปียมันก็จะยิ่งดูสวยขึ้นนะคะ พอเราได้เป็นเปียนูนดัชเบสเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะถักจนถึงบริเวณต้นคอเลย แล้วก็ให้หยุดการเพิ่มผม แล้วก็ถักธรรมดาต่อจนสุดปลายผมค่ะ ใช้หนังยางมัดเก็บให้เรียบร้อย แล้วเราก็ทำอีกฝั่งหนึ่งแบบเดียวกันเลย ทีนี้เรามาดูที่บริเวณกลางศีรษะนะคะ เราก็จะใช้หมอนหนุนให้ศีรษะเนี่ยดูทุยสวยมากยิ่งขึ้น พอวางลงไปแล้วเราก็หวีผมให้เรียบ แล้วมัดหนังยางสีที่ใกล้เคียงกับผมของเรามากที่สุดเอาไว้ ต่อไป เราก็จะถักเปียสามตรงบริเวณผมที่เราเหลือไว้ตรงกลางเนี่ยจนหมด ถักจนมาถึงปลายผมแล้วก็มัดหนังยางให้เรียบร้อยพอมัดหนังยางเสร็จ เราก็ขดผม ตรงกลางนะคะให้เป็นทรงก้นหอย ติดที่บริเวณท้ายทอยของเรา แล้วก็ให้ปิด บริเวณหนังยางที่เรามัดเอาไว้ด้วย จะได้บังไปเลย พอก้นหอยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำปลายผมเปียทั้งสองข้าง มาไขว้กัน แล้วพันรอบตรงเปียตรงกลางเอาไว้แล้วเอาปลายผมเนี่ยซ่อนเอาไว้ใต้ก้นหอยที่เราทำไว้ตั้งแต่แรก แล้วเราก็ดูกระจกติดกิ๊บอะไรตามที่ ตำแหน่งที่เราชอบได้เลยแล้วก็ฉีดสเปรย์เก็บลูกผมให้เรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จแล้วก็ถือว่าเป็นทรงรับปริญญาที่สามารถทำได้ทั้งวันจริงแล้วก็วันซ้อมเลยง่ายๆแล้วก็สามารถทำได้เองด้วยอยากให้ทุกคนเนี่ยลองทำกันดูประหยัดเงินด้วยนะจ๊ะไม่ต้องจ้างช่าง
ค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องอะไรล่ะเมื่อกี้ลืม
คลิป
ทำผม
ทำผม รับปริญญา
ค่ะนี่ ค่ะยาวๆนี่จำไว้เลยนะ เอา
ค่ะนึกก่อน
อัลไซเมอร์มา ไม่ใช่มีอะไรมากมาย
ไม่เป็นไร มีอัลไซเมอร์เป็นอัลไซเมอร์ใช่ไหมคะ
อืม
อ่าเรามาดูวิธี
สารพัดการกิน
เอ่อสารพัด
เดี๋ยวมาดูโรคมะเร็งก่อน หลายคนเราเราพูดไปตั้งแต่เบรกที่แล้วแล้วยังไม่ได้คุยเลยเรื่องเนื้อแดงอันตรายเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ
อ่ามะเร็งเนื้อแดงอ่า ค่ะ
ต้องเตือนนะคะ คนคนไหนที่รักที่จะกินเนื้อแดงโดยเฉพาะสาวๆนะคะ
ฉันชอบอะค่ะ
สุ่มเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งมากค่ะ
อืม
นะคะ เพราะว่าหากสวาปามเนื้อแดงมากเกินไป โอ้โห นอกเหนือจากการซื้อเนื้อแดงแล้วถ้าเกิดกินเยอะก็มีปัญหาอีกนะคะ
มีปัญหาค่ะ
แม้ปัจจุบันจะไม่มีผลวิจัยยืนยันชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเนื้อแดงมีความสัมพันธ์โดยตรงกับการกลายเป็นมะเร็งเต้านม
อืม
แต่มีนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในสหรัฐนะคะ แนะนำให้สาวๆหันมารับประทานถั่ว
อืม
เนื้อสัตว์ปีก
อ่าเช่นไก่เป็ด
ค่ะ
เนื้อปลาให้มากขึ้นเนื่องจากลดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านมลงค่ะ
อ่า
มีศาสตราจารย์ทิมคีค่ะ นักระบาดวิทยาจากมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดในอังกฤษระบุว่า ถึงจะพบความเชื่อมโยงระหว่างการรับประทานเนื้อแดงกับการเกิดโรคมะเร็งเต้านมนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าน้อยมาก
อืม
แต่ผู้หญิงควรลดความเสี่ยงด้วยการรักษาน้ำหนักให้อยู่เกณฑ์ปกติ
อืม
<laughs> ดื่มแอลกอฮอล์ให้ลดน้อยลงแล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำจากเนื้อแดงก็ไม่เท่าไหร่แล้วล่ะ หลังๆมาเริ่มกินแล้วล่ะเออนะคะ
เออ เออเรื่องกินแล้วล่ะเออ
แล้วก็ ทางด้านศาสตราจารย์วา วาเลรีบีวีเลอร์นะคะบอกว่าผู้อำนวยการด้านการระบาดของโรคมะเร็งจากออกฟอร์ดนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ได้บอกไว้ว่าผลการวิจัยจำนวนมากพบว่าผู้ป่วยเป็นมะเร็งเต้านม จะเกิดจากคนที่ชอบอดอาหารบ่อยๆโอ้โห
อืม คนที่อดอาหารที่ลดน้ำหนักเนาะอันนี้อันนี้มีอันตรายนะ
อืม ก็อย่าลืมนะคะ ให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะนี่คือเว็บไซต์จาก
อืม
Post Today ค่ะขอบคุณค่ะ
เว็บอืม
ก็ต้องบอกว่าเนื้อแดงเป็นอันตรายไหม แต่ก็ยังไม่มีระบุ แต่ถ้าทานมากง่ายนิดเดียวอ้วน
อืม เขาบอกว่า
อืม ยังไม่มีผลงานวิจัยยืนยันว่าเป็นมะเร็ง
เนื้อแดง คือมี มีคนคิดนะว่าเนื้อแดงเนี่ยเดี๋ยวแบบว่าทานเยอะจะมีสารนู่นนี่นั่นทำให้ก่อมะเร็งเต้านมเพราะว่า
อืม
คิดว่าเป็นเอ่อยาที่ฉีดเข้าไปทำเร่งให้
คือยาที่เร่งก็คือในต่างประเทศอาจจะไม่มีในอเมริกาที่เขาระบุมาอังกฤษที่เขาทำการวิจัยแต่ประเทศไทยเขาเร่งสารสีชมพู
ใช่ ใช่ค่ะ มีเร่งสารเออ
อันตรายไหม
ใช
มาก อื่ม เพราะฉะนั้นขอให้ระมัดระวังในการกินเนื้อแดงด้วย
อันตราย
อย่างที่บอกถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจก็ไปกินเนื้อสามชั้นก็พุงก็จะมีสามชั้นสบายใจกว่าเยอะ <laughs> นะคะ เพราะว่ายังไงมันก็
คืออ่า
ลดการเสี่ยงต่อโรคมะเร็งนั่นเองค่ะ
ค่ะอ่ะพูดถึงโรคมะเร็งแล้วคุณพี่คะ เรามี
เบต้ากลูแคนมีส่วนช่วยเกี่ยวกับมะเร็งบ้างไหม
มีส่วนช่วยค่ะคุณพี่อ่าในในในผลวิจัยค่ะ
ค่ะ อืม ผลงานวิจัยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเบต้ากลูแคนนั้นเป็นสารธรรมชาติต่อต้านโรคภูมิแพ้ด้วยได้ด้วยนะ
ค่ะ
อ่า อาจจะเป็นสารใหม่ที่ไม่คุ้นเคยกันนะคะสำหรับสารธรรมชาติเบต้ากลูแคนแต่ที่จริงแล้วนั้นทางประเทศฝั่งตะวันตกหรือแถบญี่ปุ่นนะคะเขารู้จักกันมานานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
และได้ค้นพบมานานแล้วตั้งแต่ศตวรรษที่ สี่สิบ โอ้โหนานมากเห็นจะได้สารตัวนี้ช่วยอะไรดีอย่างไรมารู้จักกันเลยดีกว่าค่ะเบต้ากลูแคนเป็นสารที่ได้จากสิ่งมีชีวิตจำพวกเห็ดข้าวโพดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยีสต์หรือสมุนไพรบางชนิดในช่วงแรกมีการค้นพบว่าเป็นยากระตุ้นภูมิคุ้มกันค่ะ
ค่ะ
และได้เริ่มศึกษากันอย่างจริงจังกันมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะจากทางมหาวิทยาลัยในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะได้มีการทดลองและวิจัยสารเบต้ากลูแคนที่มีผลต่อร่างกายและได้พัฒนาเทคโนโลยีการสกัดให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะอ่า
ค่ะ มาดูผลงานที่ชัดเจนกันนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะ ในส่วนของมหาวิทยาลัยในอเมริกาค่ะ เช่นอัลเวิร์ตแม็กแม็กกิลเบลอ
ค่ะ
แล้วก็ตูแลนนะคะ ตรงนี้เป็นผลงานวิจัยเลยค่ะ
ค่ะ
บอกว่าได้พิสูจน์ถึงประสิทธิภาพของเบต้ากลูแคนนะ พบว่า
ค่ะ
เบต้ากลูแคนสามารถสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายได้จริงนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะผลงานวิจัยของดอกเตอร์เพชเชนค่ะ เรื่องการต่อต้านอนุมูลอิสระคือต้นตอปัญหาเลวร้ายในร่างกายของคนเรานะคะ เช่นการเป็นโรคหัวใจแล้วก็โรคมะเร็งค่ะ บอกว่า
ค่ะ
พบว่าการฉีดเบต้ากลูแคนลงไปนะคะ จะ ที่เกิดเบต้ากลูแคนลงบนแผลที่เกิดจากมะเร็งเต้านมนะคะ
ค่ะ
สามารถทำให้แผลหายได้อย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ นี่คือผลงานของดอกเตอร์เพชเชนที่ระบุนะคะ และแนะนำอีกว่าเบต้ากลูแคน จะช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระและป้องกันการร่างกายจากพิษรังสีแล้วก็โลหะหนักค่ะ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ นี่คือมีผลงานวิจัยที่ชัดเจนนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะเบต้ากลูแคนของเราก็อยู่ในส่วนของ
ค่ะ
New เค ซี Life Plus ถ้าสนใจก็เบต้ากลูแคนก็มีจำหน่ายด้วยค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ
ค่ะ
เราสองคนก่อนลาไปก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ